รายการต่อไปนี้เป็นรายการที่มีบริการคำบรรยายแทนเสียง และบริการเสียงบรรยายภาพ ท่านสามารถเลือกเปิดและปิดคำบรรยายแทนเสียง และเลือกรับฟังเสียงบรรยายภาพ ได้ที่ช่องเสียงบรรยายภาพ จากเครื่องรับโทรทัศน์ในระบบดิจิตอล
ท่องเที่ยวโรงเรียนออนไลน์พบปะเพื่อนญาติมิตร เดินสายทำบุญ พอปลูกต้นไม้เล่นอินเทอร์เน็ตคบเพื่อนในเฟซบุ๊ก แชร์แชทเล่นไลน์ ว่างนั่งสมาธิกันโลกบางครั้งก็วุ่นวาย เรียนรู้กับสิ่งใหม่สนุกเข้าไว้ได้ทุกครา สุขกายสุขใจอย่างนี้อยู่อย่างชาญชรา อยู่อย่างชาญชรา อยู่ได้อย่างมีคุณค่าอยู่อย่าง
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการชาญชรา รายการที่จะพาเราทุกคนมาเตรียมความพร้อม เพื่อก้าวเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุด้วยความรู้และปัญญาค่ะ คุณผู้ชมคะ อาการหูตึงนะคะ หรือ ไม่ได้ยินแบบนี้มันเป็นอาจจะเป็นอาการปกติของผู้สูงอายุ แต่คุณผู้ชมทราบไหมคะว่า อาการหูตึงนี่แหละค่ะ ก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งนะคะที่ทำให้เกิดโรคสมองเสื่อมได้ ฟังแล้วค่อนข้างที่จะน่ากลัวพอสมควรเลยนะคะ วันนี้ค่ะเราจะมาทำความรู้จักกับอาการหูตึง หรือว่าประสาทหูเสื่อมกันมากขึ้นนะคะ ว่าทำไมแล้วอาการหูถึงเกี่ยวกับสมองเสื่อมได้ มาหาคำตอบกันค่ะ จากอาจารย์ดรแพทย์หญิงณัฐวรรณอุทุมพฤกษพรนะคะ ท่านเป็นอาจารย์ภาควิชาโสตศอนาสิกวิทยา คณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยหรือคุณหมอปิ่นมาพูดคุยกับเราในวันนี้ค่ะ คุณหมอสวัสดีค่ะ
ดีค่ะ
คุณหมอคะเขาบอกว่าคนไทยเนี่ยส่วนใหญ่จะมีปัญหาเรื่องการได้ยินหรือว่าหูตึงเนี่ย มากเลยโดยเฉพาะในวัยผู้สูงอายุทำไมถึงเป็นแบบนั้น
อืมคือจริงๆหลังเกษียณนะคะมีโอกาสเกือบครึ่งหนึ่งแล้วนะคะที่จะมีปัญหาหูตึงหรือว่าได้ยินไม่ชัดนะคะซึ่งพวกนี้เป็นเป็นประสาทหูเสื่อมตามวัย
อืม อืม ค่ะ อืม
แต่ก่อนเนี่ยค่ะเขาก็บอกว่าเออก็หูตึงเนาะเราเจอผู้สูงอายุเราก็พูดดังหน่อยก็อาจจะไม่ได้ต้องทำอะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ย
อ่า มันแลมันแลดูเป็นเหมือนเป็นทั่วไปเป็นโรคเบสิกเลย
อ่าใช่ค่ะ ใช่แต่ว่าพอหลังๆมาค่ะเมื่อช่วงเนี้ยค่ะสี่ห้าปีหลังเนี่ยมันเริ่มมีงานวิจัยแล้วว่าอ้าวภาวะหูตึงเนี่ยนะคะมันเป็นความเสี่ยงสูงสุดเลยนะคะที่ป้องกันได้ของภาวะสมองเสื่อม
ค่ะ อืม อืม อา
อ่าพอมีงานวิจัยอย่างเงี้ยออกมาปุ๊บแล้วแถมความเสี่ยงสูงสุดที่ป้องกันได้ความเสี่ยงเนี่ยเพิ่มขึ้นสองเท่า
อืม
ก็เท่ากับว่าถ้าเราหูตึงแต่เพื่อนเราไม่ได้หูตึงนะ
อืม
เรามีความเสี่ยงมากกว่าเพื่อนอ่ะสองเท่าเลยทีเดียวที่จะเป็นส้มองเสื่อม
โอ ค่ะ
ส่วนที่เขาบอกเป็นความเสี่ยงสูงสุดที่ป้องกันได้ป้องกันได้หมายความว่าอะไรหมายถึงว่าถ้าเราได้รับการรักษาภาวะหูตึงเนี้ยนะคะรักษาปุ๊บความเสี่ยงสองเท่านี้หายไป
อืม อา
อืม
มันเป็นการป้องกันโรคที่จะเกิดขึ้นด้วย แล้วภาวะหูตึงหรือว่าโรคหูตึงเนี่ย แน่นอนคือมันเกิดมาแล้วทำให้การได้ยินเสียงของเราเนี่ยน้อยลง จริงๆแล้วสาเหตุมันเกิดขึ้นจากอะไร
อืม อ่าส่วนใหญ่จะใช้คำว่าประสาทหูเสื่อมตามอายุ แต่ว่าจริงๆแล้วอะค่ะ
อาค่ะ
เกิดนอกจากตามอายุแล้วเนี่ย เกิดจากการเจอเสียงดังเยอะๆด้วยนะคะ
อื
เพราะว่าเขาไปทำวิจัยในกลุ่มแบบ
ม อืม
อ่าคนที่อยู่ในชนเผ่าที่อยู่ในป่าอย่างเงี้ยนะคะ
อืม อืม
ที่ไม่ได้เจอเสียงดังเลย ถึงเขาจะอายุเยอะขึ้นเนี่ยนะคะ แต่ประสาทหูเขาก็ไม่ได้เสื่อมไวเหมือนกับพวกเรานะคะ
อืม
ที่อยู่ในเมืองอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
มีทั้งเสียงดังจากโอ้โหหลากหลายมากทั้งจราจร หรือบางคนฟังเสียงเพลงดนตรีวิทยุอะไรเสียงดังพวกนี้ค่ะ
อา
มันเป็นปัจจัยหลักเลยที่ทำให้ประสาทหูเนี่ยเสื่อมก่อนวัยอันควร
อ๋อ ค่ะ
คือแต่ก่อนนะคะหมอเจอคนไข้อายุ หกสิบ เจ็ดสิบ นะคะถึงเริ่มประสาทหูเสื่อม เดี๋ยวนี้บางคน สามสิบ สี่สิบก็เริ่มมีอาการแล้วค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยทางองค์การอนามัยโลกเขาเลยแนะนำว่าทุกๆคนเลยที่อายุเกิน ห้าสิบ ปีขึ้นไปค่ะ ควรที่จะต้องได้ตรวจคัดกรองว่าตัวเองเนี่ยมีภาวะประสาทหูเสื่อมหรือเปล่าเพราะว่าถ้าเจอปุ๊บจะได้รีบทำการรักษาแก้ไขเพื่อจะได้ไม่ไปไปเป็นสมองเสื่อมตอนอายุ
อืม อืม
หกสิบ เจ็ดสิบ อย่างเงี้ยค่ะ
แสดงว่าพฤติกรรมเป็นส่วนสำคัญ
ใช่ค่ะ ยิ่งโลกปัจจุบันเนี่ยนะคะโอ้โหพฤติกรรมในเรื่องของเจอเสียงดังนี่
อืม อืม
เยอะมากๆเลยค่ะ หรือว่าอย่างผู้สูงอายุหลายๆท่านเนี่ยอาจจะบอกว่าสมัยแต่ก่อนเขาทำงานในโรงงานหรือว่าในสถานที่ที่มีเสียงดังอะค่ะ
อืม
มันก็จะทำให้เขาเนี่ยมีประสาทหูเสื่อมก่อนวัยได้ คือต้องบอกก่อนว่าถ้าในปัจจุบันนะคะ ตัวโรงงานต่างๆเนี่ยเขาจะมีกฎหมายคุ้มครอง
ค่ะ
หมอก็จะต้องดูแลคนไข้เหล่านี้ค่ะ ทุกๆปีค่ะ เขาก็จะมาตรวจระดับการได้ยินกันแล้วก็หมอจะมีถึงขั้นทีมคุณหมอที่จะลงไปตรวจโรงงานว่าเครื่องจักรเสียงดังหรือเปล่า
อืม
คนไข้ได้ใส่อุปกรณ์ป้องกันเสียงดังหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะงั้นเดี๋ยวนี้เนี่ยกลุ่มโรงงานเหล่านี้ค่ะได้รับการดูแลอย่างดีเลย แต่ในสมัยแต่ก่อนนะคะ หลายๆท่านเลยบอกว่ามันไม่ได้มีระบบระเบียบกฎหมายแบบนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ย
อืมอืม
หลายๆท่านเลยหลังเกษียณแล้วเนี่ยมีปัญหาเยอะเลย
อืม
ถ้าเกิดว่ายิ่งเคยทำงานในที่เสียงดังเนี่ย
อืม
จะยิ่งเจอเยอะมากๆเลยค่ะ
ค่ะ ความว่าดังเนี่ยมันดังแค่ไหนคะเราถึงจะสังเกตได้ว่าเราไม่ควรที่จะอยู่ในที่ดังขนาดเนี้ย
อืม อาค่ะ คือจริงๆแล้วเนี่ยมันจะวัดเป็นเดซิเบลค่ะ จะมีแบบ
อืม
แปดสิบ แปดสิบห้าเก้าสิบเดซิเบล
อืมอืม
แต่ว่า
อืม
อ่าถ้าสำหรับเราเองอ่ะอาจจะวัดได้ยากแต่ตามโรงงานต่างๆตามกฎหมายเขาจะต้องมีเครื่องมือเข้าไปวัด
อืม มีมาตรฐานอยู่อืม
แล้วก็จะมีป้ายติดไว้เลยค่ะว่าตรงนี้เนี่ยดังเกินแล้ว
อืม
เพราะฉะนั้นคนงานจะต้องใส่อุปกรณ์ป้องกันและจะทำงานในจุดนี้อยู่ได้ไม่เกินกี่ชั่วโมงกี่ชั่วโมงต่อวันอย่างเงี้ยนะคะ
อืม อืม ค่ะค่ะ
แต่หลักๆเลยก็คือพยายามหลีกเลี่ยงเสียงที่มันดังเกินไปอย่างสมมติเราเปิดวิทยุเปิดใช้หูฟังเนี่ยเปิดให้เบาที่สุดแค่พอเราจะเริ่มได้ยินพอ
อืม อืมอืม
อย่างบางทีเราขึ้นรถไฟฟ้าเราจะได้ยินคนข้างๆเปิดดังขนาดเรายืนอยู่อีกข้างยังได้อันนั้นอ่ะ
อืม <chuckles> เราเรายังได้ยินชัดเลย
ใช่อันนั้นน่ะดังเกินไปแน่ๆแล้วก็หลายครั้ง
อ๋อ
เขาอาจจะมีประสาทหูเสื่อมหรือเปล่าทำให้เขาเองไม่ได้ยินเขาต้องเปิดดังๆหรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะด้วย
ค่ะ อา อา อาเพราะฉะนั้นก็ต้องหลีกเลี่ยง ในสิ่งเหล่านี้
ใช่ค่ะ
ค่ะ แล้วถ้าหากว่ามันหลีกเลี่ยงไม่ได้คุณหมอปิ่นขาเขาจำเป็นจะต้องทำงานอยู่ในโรงงานที่มันดัง
อืมค่ะ
หรือว่าจะต้องจำเป็นต้องอยู่ในสถานที่ที่มันเราจะมีการวิธีการป้องกันตัวเองยังไง
ใช่ค่ะ อย่างเช่นตามโรงงานเนี่ยนะคะ เขาจะมีอุปกรณ์ป้องกันเสียงให้คนไข้ใส่เลย
อืม
มีทั้งแบบอุดในช่องรูหู
อาเคยเห็นที่เป็นสีส้มๆอา
อาใช่ค่ะแล้วก็มีเป็นแบบครอบ ครอบทับเข้าไปทั้งหูทั้งหมดเลยค่ะ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
ก็อ่าทุกๆอย่างเลยเนี่ยอุปกรณ์พวกนี้ส่วนใหญ่มีหมดละทุกโรงงานตามระเบียบตามกฎหมายจะมี
อืม อืม
อย่างของบางโรงงานถ้าเขาดูแลอย่างดีเลยแทนที่จะเป็นจุกโฟมส้มๆเนี่ยเขาปั๊มหูให้เป็นสำหรับแต่ละคนเลย
อ๋อเพราะ
เป็นพอดีอุดพอดีของหูแต่ละคนเลยใช่ค่ะแต่สำคัญคือหลายครั้งคนไข้ไม่ยอมใส่
อ๋อเป็น ไซซ์เราเลยอ๋อ ค่ะ
หมอเคยถามว่าทำไมไม่ใส่เขาบอกว่ามันอาจจะอึดอัดบ้างเขาต้องใส่ทั้งวันหรือบางทีบอกว่าใส่แล้วคุยกับเพื่อนร่วมงานคุยไม่ชัดเลยหรืออะไรเงี้ยก็เลยไม่ยอมใส่มากกว่าเพราะงั้นจริงๆเนี่ยตามระเบียบอุปกรณ์พวกนี้มีแน่นอนเพียงแต่คนไข้จะหยิบมาใส่หรือเปล่ามากกว่าใช่ค่ะจริงๆก็พวกตามโรงงานหรือเกี่ยวกับการทำงานเนี่ยนะคะหมอไม่ค่อยห่วงเพราะว่าเขามีให้หมดแต่ส่วนใหญ่ที่เจอบ่อยๆก็หลังเลิกงาน
อืม อื มๆๆ อืม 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 อืม
คนไข้ไปเที่ยวผับไปเที่ยวคอนเสิร์ตไม่มีหรอกคนไปคอนเสิร์ตแล้วใส่อุปกรณ์อุดหู
อา ค่ะ <laughs> ใส่ ใส่ใส่หูสีส้มไม่มีไม่มีค่ะ
ไม่มีใช่ค่ะแต่จริงๆหมอต้องบอกก่อนเลยว่ากลุ่มนักดนตรีหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะเขารู้เรื่องนี้นะคะเพราะงั้นเนี่ยจริงๆหมอเคยมีคนไข้เป็นนักดนตรีในผับเขาจะต้องเจอเสียงดังทุกวัน
อา อา อืม
ตัวเขาเองมาสั่งทำอุปกรณ์อุดหูเป็นแบบอ่าที่เป็นรูปช่องรูหูของเขาเลยเพื่อเขาอยากจะป้องกันหูของเขาเองเพราะเมื่อเขามีเสียงประสาทหูเขาเสื่อมไปบางจุดเนี่ยเขารู้เลยว่าเสียงดนตรีเขาเพี้ยนไปเขาจะไวกับพวกนี้มากเพราะนี่อาชีพของเขาเรื่องนั้นน่ะคนที่ไปเที่ยวไม่ได้ป้องกันหูตัวเองแต่คนที่เขาเล่นเขาเขาอุดไว้ตลอดนะคะใช่
อา ค่ะ อืมๆ อืม เขาทำงานอยู่ตรงนั้นน่ะ อา ค่ะแสดงว่าส่วนใหญ่คนไข้ของคุณหมอก็จะเป็นอยู่ในช่วงวัยวัยรุ่นถึงวัยกลางกลางคนเหรอคะ
อ่าจริงๆแล้วสูงอายุเยอะมากกว่าเพราะอย่างที่บอกคือหลังเกษียณค่ะ
อืม อืม อา
จะเริ่มมีเกินครึ่งละ
อืมอันนี้จากปัญหาทางในในเรื่องของสุขภาพแล้วก็ความเสื่อม
ที่จะเลิก เรื่องของ ใช่ค่ะเกินครึ่งแล้วที่จะมีปัญหาหูตึงแล้วก็คนไข้ก็จะเริ่มส่วนใหญ่ลูกหลานพามา
อืม อา
หลังๆลูกหลานเริ่มพามามากขึ้นเพราะว่าลูกหลานรู้
อา ค่ะ
ว่ามันเป็นความเสี่ยงสูงสุดที่ป้องกันได้ของภาวะสมองเสื่อมเพราะงั้นลูกรีบพามาเลยเพราะกลัวว่าคุณแม่จะเป็นสมองเสื่อมอ่า
อื มๆ ค่ะ อืม
ทีนี้มีเหมือนกันลูกบางคนพามาคุณแม่เริ่มมีสมองเสื่อมไปแล้วก็จะบอกว่าโอ้ยหนูพาแม่มาช้าเกินไปหรือเปล่าคะคุณหมอเพราะว่าแม่เนี่ยเริ่มมีอาการแล้วต้องบอกก่อนเลยว่า
อืมๆ อืม
อาพอใส่เครื่องช่วยฟังมันไม่ได้แปลว่าสมองที่เสื่อมไปมันจะกลับเข้ามาเป็นเหมือนเดิมแต่เราหวังว่ามันจะช่วยชะลอไม่ให้มันเสื่อมเพิ่มมากขึ้นนะคะ
ค่ะ ค่ะ อืมๆ
ส่วนบางคนก็บอกว่าอ้าวคุณแม่หนูยังไม่สมองเสื่อมเลยหนูพามาเร็วเกินไปไหมบอกไม่มีเร็วเกินไป
ไม่มีอะไรที่เร็วเกินไป
แล้วก็ไม่มีช้าเกินไปด้วยมามาวันนี้ก็ยังดีกว่ารอต่อไปสรุปก็คือไม่มีเร็วเกินไปไม่มีช้าเกินไปนะคะอันนั้นเลยเป็นสาเหตุที่องค์การอนามัยโลกเขาบอกอายุห้าสิบขึ้นไปอ่ะมาตรวจคัดกรองเลยถ้ามีปัญหาจะได้รีบรักษากันเลยอย่ารอจนมีอาการไปแล้วอย่างเงี้ยค่ะใช่
อาๆค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ แล้วทำไมถึง หูเนี่ยมันถึงมีความสัมพันธ์หรือเกี่ยวข้องกับโรคสมองเสื่อมได้คุณหมอคะ
อาค่ะ ที่เขาบอกว่าเป็นความเสี่ยงสูงสุดที่ป้องกันได้เนี่ยก็คือเขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันสัมพันธ์โดยทางตรงด้วยก็คือ
อืม อืม
พอเสียงเข้ามาน้อยลง
อืม
สมองส่วนแปลผลภาษาอะไรต่างๆมันก็ค่อยๆฝ่อไปค่ะเพราะมันขาดเสียงที่เข้ามากระตุ้น
อืม อ๋อ ค่ะ
พอเสียงสมองแถวนี้เริ่มฝ่อปุ๊บต่อไปมันก็จะเริ่มฝ่อไปทั้งหมดเลย
อืมอืม
คนไข้ก็จะเหมือนตอบสนองช้าลงคนไข้เวลาใครมาพูดอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็อาจจะแบบเหมือนเหมือนจะช้าๆลงไปเลยโดยตรงอันนี้เป็นในทางตรงนะคะ
อืมอืม อืม อืมอืมอืม อืมอืม
ส่วนทางอ้อมก็จะเป็นได้ทั้งว่าพอคนไข้เขาเริ่มหูตึงปุ๊บเขาก็ไม่อยากจะเข้าร่วมสังคม
ค่ะ
social isolation หรือว่าการแยกตัวออกจากสังคมนะคะแล้วก็จะนำมาสู่ภาวะพวกซึมเศร้าต่างๆค่ะซึ่งภาวะซึมเศร้าและภาวะแยกตัวจากสังคมเนี่ยมันก็เป็นความเสี่ยงของตัวมันเองอยู่แล้ว
อืมอืม อืม อืม
ที่จะทำให้เกิดสมองเสื่อมเพราะฉะนั้นโดยรวมกันแล้วอะค่ะปัญหาการได้ยินมันเลยกลายเป็นความเสี่ยงสูงสุดเลยที่ป้องกันได้ของภาวะสมองเสื่อมใช่ค่ะ
ค่ะ อืม อืม ค่ะ หูตึงเนี่ยเราทราบอยู่แล้วว่า การได้ยินมันก็น้อยลงมันก็ลดลงจนบางท่านเนี่ยแทบจะไม่ได้ยินเลยส่วนสมองเสื่อมเนี่ยโหมันเป็นปัญหาเกี่ยวกับสมองอยู่แล้วถ้าสองอย่างมันมารวมกันค่ะคุณหมอปิ่นคะ
ใช่ค่ะ อืม
อันตรายหรือว่าภาวะอะไรที่มันจะเกิดขึ้นกับในร่างกายเราบ้าง
ค่ะ คืออ่าส่วนใหญ่อะนะคะคนไข้ถ้าสมมติว่าหูตึงอย่างเดียวเขาก็ยังสามารถที่จะช่วยเหลือตัวเองดูแลตัวเองได้ใช้ชีวิตพอได้นะคะ
ค่ะ อ่าใช้ชีวิตได้ค่ะ ค่ะค่ะ
ทีนี้คนไข้เหล่านี้พอเขาใส่เครื่องช่วยฟังปุ๊บอ่าเขาก็ได้ยินรู้เรื่องออกไปเที่ยวเล่นทำอะไรได้ต่างๆตามปกติเลยแต่พอคนไข้เริ่มมีภาวะสมองเสื่อมเข้ามาด้วยอะค่ะหลายๆครั้งคนไข้อาจจะไม่รู้ตัวแล้วว่า
อืม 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 อืม
เอ๊ะเราต้องใส่เครื่องช่วยฟังนะหรือว่าจะทำให้การเรียนรู้อะไรใหม่ๆทำได้ยากขึ้นเขาอาจจะจำไม่ได้ว่าต้องใส่เครื่องช่วยฟังหรืออาจจะจำวิธีการใส่เครื่องช่วยฟังไม่ได้แล้วก็จะนำมาสู่ภาวะสมองเสื่อมที่เพิ่มมากขึ้นก็คือไม่สามารถที่จะดูแลตัวเองหรือว่าทำกิจวัตรประจำวันของตัวเองได้อย่างเช่น
ค่ะ อืม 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 ค่ะ
ไปซื้อของ
อืม
รับโทรศัพท์
อืม
ออกไปเดินไปทานข้าวหน้าปากซอยอะไรอย่างเงี้ยอาจจะทำไม่ได้ละ
ค่ะ หลงหลงลืมลืมอืม
ใช่ค่ะเพราะว่ายิ่งจริงๆแค่ไม่ได้ยินเนี่ยนะคะ
ค่ะ
คนไข้หลายคนบอกว่าไม่อยากออกจากบ้านละเพราะว่า
อืมอืม
จะข้ามถนนก็กลัวอะ
อืม อืม
ไม่ได้ยินเสียงหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็นำไปสู่เอ้ยงั้นไม่ออกไปไหนดีกว่าอ่ะแยกตัวออกจากสังคมก็ยิ่งสมองเสื่อมเพิ่มขึ้น
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะคุณหมอปิ่นค่ะวิธีการสังเกตตัวเองต้องบอกว่ามันยากนิดนึงนะคุณผู้ชมเพราะว่า <coughs> นอกจาก ผู้ที่แบบหูไม่ค่อยได้ยินหูตึงแล้วเนี่ยแล้วมันมีภาวะสมองเสื่อมเข้ามาด้วยเนี่ยถ้าตัวเราเองเราไม่สามารถรู้ได้ว่าตอนนี้เราเป็นอยู่หรือเปล่าคนในครอบครัวจะต้องเริ่มต้นยังไงคะ
ใช่ค่ะ คนไข้อะไม่รู้ตัวนะคะ
อืม
คนไข้ที่มีภาวะหูตึงเนี่ยนะคะ กว่าที่เขาจะมาหาหมอได้รับการดูแลรักษาเนี่ย
อืม ค่ะ
เจ็ดแปด ปีถึงบางคนสิบปีเลยค่ะที่เขาอยู่กับภาวะเนี้ยก่อนที่เขาจะมาหาหมอ
ค่ะ ค่ะ อืม
เพราะว่า เขาไม่รู้ตัวหรอกค่ะว่าหูเขามันค่อยๆเสื่อมลงทีละนิดทีละหน่อย
อืม อืม
ต้องลูกหลาน
ค่ะ
ลูกหลานเนี่ยจะเริ่มเอ๊ะ เรียกแม่ไม่ได้ยิน
อา
อ่าหรือว่าแม่อาจจะต้องเปิดทีวีดังอ่าอย่างเงี้ยเริ่มรู้ละเพราะหลายครั้งเลยค่ะ
ค่ะ
เวลาคุณแม่เนี่ยกับลูกมาด้วยกัน
อืม
แม่แม่มักจะบอกทุกครั้งเลยค่ะบอกว่าแม่เนี่ยไม่ได้เป็นอะไรแม่ได้ยินปกติดี
อืม อืม ๆ
ลูกเนี่ยเขาลากพามาเนี่ยเวลาลูกเรียกทีไรนะแม่ก็ได้ยินตลอดนี่นา
ค่ะค่ะ อาๆ
ลูกก็จะบอกหมอว่า เนี่ยนะแม่จ๋าหนูเรียกแม่ไปห้าครั้งแล้ว
<chuckles> ค่ะ
ครั้งที่หนึ่งถึงห้าแม่ไม่ได้ยิน
ค่ะค่ะ
แม่เพิ่งได้ยินครั้งที่หกแม่ก็เลยคิดว่าทุกครั้งที่ลูกเรียกเนี่ยเราก็หันนี่แต่ว่าเขาไม่ได้ยินตอนที่ไม่ได้ยินก็ไม่รู้ว่าลูกเรียกเพราะงั้นเนี่ยจริงๆมันเป็นสิ่งที่ยากมากเลยนะคะที่คนไข้จะรู้ตัวเองเพราะฉะนั้น
ค่ะ อืม อืม อืมๆ อืม เพราะฉะนั้นคนรอบข้างต้องสังเกต
ถูกต้องใช่ค่ะ ถ้าเราอยู่ดูแลท่านใกล้ชิดนะคะ
อืม ค่ะ
อยู่ด้วยกันอย่างเงี้ยเรารู้ได้แน่นอนค่ะเรียกหลายครั้งกว่าจะหันต้องเปิดทีวีดังๆหรือจริงๆส่วนใหญ่คนไข้หมอมาบ่อยช่วงเทศกาลสงกรานต์ปีใหม่อย่างเงี้ยนะคะถ้าทานข้าวร่วมกันในโต๊ะอาหารบางทีมันจะมีเสียงช้อนเสียงคนคุยกันเยอะแยะอันนี้จะยิ่งยากแล้วถ้าเริ่มมีปัญหาหูตึงเนี่ย
อืม อืม ค่ะ
จะเริ่มทำไม่ได้ถ้าไปทานข้าวร้านอาหารเนี่ยจะเริ่มมีปัญหาสื่อสารแบบนี้ค่ะพามาได้เลย
อืม ค่ะ คุณหมอขาแล้วถ้าเป็นแบบนี้หูตึงเนี่ยจะสามารถรักษาหายขาดได้ไหม
อืม ก็ต้องดูก่อนค่ะว่าปัญหาที่เขาได้ยินไม่ชัดเนี่ยเกิดจากภาวะอะไร
อืม อืม
อย่างเช่นบางคนบอกว่าอุ้ยเนี่ยหูตึงแล้วมาถึงอ้าวหมอส่องดูในหูมีขี้หูอุดเต็มเลย
อืม อืมอืม
พอหมอเอาขี้หูออกอ้าว
อ้าว ดีขึ้นอา
ได้ยินกลับมาชัดเลยหรือว่าอย่างของบางคนมีอ่าแก้วหูทะลุพอเขาไปแคะหูอ่าหมอผ่าตัดปะแก้วหูไปอ่ากลับมาได้ยินดีอันนี้ก็ได้เหมือนกันหรือบางทีหูติดเชื้อใส่ยาฆ่าเชื้อแล้วหาย
อา อืม
ก็คือต้องดูก่อนว่าปัญหาที่เขาไม่ได้ยินเนี่ยเกิดจากอะไรนะคะแต่ถ้าสุดท้ายแล้วมันเกิดจากประสาทหูที่มันเสื่อมจากการที่เราอายุมากขึ้นหรือเจอเสียงดังเยอะๆอย่างเงี้ยค่ะพวกเนี้ย
อืม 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 อืม
ประสาทหูจริงๆหูเรามันมีอยู่ชุดเดียว
ค่ะ
ถ้าประสาทหูมันตายไปแล้วมันถูกทำลายไปแล้วอันเนี้ยยากละที่มันจะถูกฟื้นฟูกลับมาได้ค่ะ
ค่ะ อ่ะถ้าหูอย่างเดียวเนี่ยมีโอกาสนะ มีโอกาสที่จะรักษาหาย ถ้าหูด้วยแล้วก็สมองเสื่อมด้วยมีโอกาสไหมคะที่จะรักษาหาย
อ่า คนไข้หลายๆครั้งและญาติๆเวลาพามาก็จะถามแบบนี้เลยค่ะบอกว่าเนี่ยแม่เริ่มมีภาวะสมองเสื่อมแล้ววันนี้ถ้าได้ใส่เครื่องช่วยฟังแม่จะกลับมาเป็นเหมือนเดิมไหม
อืม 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 อืมอืม
อันนี้หมอต้องบอกก่อนว่า เป้าหมายของเราอ่ะไม่ใช่ว่าให้คุณแม่กลับมา
อืม
หายสมองเสื่อม
อืม ค่ะ
เป้าหมายของเราตอนนี้คือให้เขาใช้ชีวิต
อืมอืม
ในช่วงนี้ได้อย่าง happy ที่สุด
อา
happy ที่สุดคือยังไงก็คือตอนนี้ได้ยินแล้วลูกพูดคุยกันลูกพาแม่ไปเที่ยวห้างพาไปทานข้าวเพื่อนๆโทรศัพท์มาเขาคุยรู้เรื่องละ
อืม
ถ้าเขาใช้ชีวิตช่วงนี้อย่าง happy นะคะสมองเขาจะได้ไม่เสื่อมถอยลงไปเร็ว ก็คือพยายามให้คงสภาวะนี้ไว้ให้ได้เร็วที่ให้ให้ได้นานที่สุด
อืม
อันนี้น่าจะเป็นในเรื่องของเป้าหมายหลักของเรามากกว่า
ค่ะ
แต่เป้าหมายอาจจะมีบางเคสที่เป็นระยะแรกเริ่มก่อนที่จะสมองเสื่อมอ่าพอใส่เครื่องช่วยฟังกระตุ้นอะไรกลับมา
อืม ค่ะ
เขาหายซึมเศร้ากลับมาเข้าสังคมอาจจะดีขึ้นได้
อืม
แต่ในเคสที่เริ่มเป็นสมองเสื่อมหนักๆแล้วอันนี้ยากค่ะ เพราะงั้นเป้าหมายหลักๆ
อืม
คือให้เขาได้ใช้ชีวิตอย่าง happy แล้วก็ให้คงสภาวะอย่างเงี้ยไม่ให้เสื่อมถอยเร็วมากกว่าค่ะ
คุณหมอปิ่นคะวิธีการสังเกตอะเหมือนเวลาเราพูดคุยกับผู้สูงอายุบางทีเราถามอีกแบบหนึ่งเราถามว่าทานข้าวหรือยังอ๋อวันนี้ไปออกกำลังกายถ้าหากว่าเขาตอบอีกแบบหนึ่งอีกเรื่องหนึ่งเลยให้เราให้เราวิเคราะห์เองก่อนไหมคะว่าอันนี้คือสมองเสื่อมด้วยไหม
อ่าจริงๆแล้วถามเรื่องนึงตอบอีกเรื่องนึงอะค่ะ เจอบ่อยสุดคือปัญหาการได้ยินนะคะอ่าหลายๆคนไม่ได้มีปัญหาด้านสมองเสื่อม
อา อา ก็คืออย่าเพิ่งไปคิดถึง
อย่าพึ่งใช่ค่ะเจอบ่อยสุดคือปัญหาการได้ยินคือหลายๆท่านเขาอาจจะไม่อยากที่จะบอกว่าฮ่าอะไรนะไม่ได้ยินถามใหม่ได้ไหม
ตรงนู้นก่อนอา อืม อ๋อ ตอบเลย
ใช้วิธีเดาๆเอา
ค่ะ อาๆๆค่ะ
ลูกถามเกี่ยวกับว่าวันนี้อะวันนี้อะไรสักอย่างนึงอะ
อา อืมๆ
งั้นเราเดา อาจจะได้ยินแค่บางคำในประโยค
อ๋อ เป็นความเกรงใจของผู้ตอบไปอีก
ใช่ค่ะอาจจะได้ยินแค่บางคำในประโยคเพราะว่าหลายท่านเลยค่ะไม่อยากถามซ้ำหลายครั้งกลัวลูกรำคาญกลัวลูกไม่อยากคุยด้วย
ค่ะ อืมๆ อืมค่ะ ค่ะ
ก็เลยเดาๆเอาจากที่ในประโยคนึงอาจจะได้ยินแค่บางคำ
อืม
พยายามเดาๆว่าลูกน่าจะถามประมาณนี้แหละ
อืม อืมๆ
แล้วก็ตอบไปเลยอีกเรื่องนึงเจอแบบนี้เยอะเลยค่ะก็คือลูกจะบอกว่าคุณแม่ก็ได้ยินนะแต่ว่าคุณแม่อาจจะตอบไปอีกเรื่องนึงเลยหรือว่าคุณแม่ก็บอกเองเลยว่าบางครั้งได้ยินแต่ว่าจับใจความได้ไม่ทั้งประโยคไม่รู้ว่าเขาพูดอะไร
ค่ะ อืมๆ อืม
แต่แม่ก็ใช้วิธีเดาๆเอาแล้วก็
ค่ะ
ตอบเขาไปหรือบางทีอาจจะเพื่อนๆก็เกรงใจกลัวแบบเดี๋ยวเพื่อนเขาไม่อยากคุยกับเราก็เดาๆแล้วก็ตอบไปอีกเรื่องนึงอันนี้เจอได้เยอะเลยนะคะ
อืม
ซึ่งจริงๆแล้วก็อาจจะว่าเขามีปัญหาเรื่องการได้ยินแล้วหรือเปล่าเหมือนกันค่ะ
ค่ะ อืมอืมค่ะ คุณหมอคะวิธีการรักษาเริ่มต้นถ้าเราแบบเพิ่งเริ่มต้นเลยว่าเออหูก็ไม่ได้ยินแล้วก็มีความเสี่ยงต่อสมองด้วยเริ่มต้นของวิธีการรักษาไปจนถึงขั้น advance เลยจะต้องมีมีขั้นตอนยังไงบ้างคะ
จริงๆแรกเริ่มสุดเลยค่ะก็คือต้องรู้ตัวของเราเองก่อนอย่างที่บอกก็คือคัดกรองบางคนไม่มาโรงพยาบาลเดี๋ยวนี้ของเรามีแอปพลิเคชันค่ะ
อืมๆ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มีทั้ง Android iPhone เลย search คำว่าตรวจการได้ยินเนี่ยขึ้นมาเลยตรวจได้เลยตรวจด้วยตัวเองที่บ้านก่อนอ้าวถ้าเราเริ่มมีปัญหาการได้ยินแล้ว
อืม อืม ค่ะ
ดีสุดเลยคือรีบมาหาหมอให้เร็วนะคะเพราะว่าตอนนี้ค่ะพวกกลุ่มเครื่องช่วยฟังนะคะสามารถที่จะใช้สิทธิ์ข้าราชการประกันสังคมหรือแม้แต่สิทธิ์
ค่ะ
ประกันสุขภาพทั่วหน้าค่ะสามารถที่จะเบิกเครื่องช่วยฟังได้
อืมอื
โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆเลยอันเนี้ย
ม ค่ะ เป็นสิทธิแล้วก็สวัสดิการของจากรัฐบาลเลย
ใช่ ใช่ซึ่งเป็นอันที่หลายคนไม่รู้ค่ะ
ค่ะ อา
อ่าอย่างบางทีอะค่ะหมอเห็นว่าคนไข้เนี่ยไปซื้อเครื่องมาจาก Shopee หรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะซึ่งพวกเนี้ยค่ะพอเขาบอกว่าเออก็ลองซื้อมาใช้ดูเสียเงินไปตั้งเยอะ
ค่ะ อืม
และเท่านั้นไม่พอค่ะบางทีเครื่องพวกนี้มันไม่มีคุณภาพมันอาจจะปรับไม่ได้พอดีกับหูเรากลายเป็นเสียงดังไปไปทำลายประสาทหูเราแย่ไปอีกค่ะ
อืม อืม ค่ะ
แล้วก็จริงๆสำคัญสุดเลยคือไปให้คุณหมอเขาดูแล้วก็
อืม
ทำเรื่องเบิกจ่ายเครื่องช่วยฟังให้เป็นกิจลักษณะพวกนี้ไม่ต้องจ่ายเงินไม่ได้ต้องมีส่วนบางคนอ่าอาจจะอยากจะได้เครื่องรุ่นที่มันดีขึ้น
อืม ค่ะ
อาจจะมีส่วนต่างที่เราจะสมัครใจที่จะเพิ่มเองแต่ว่าโดยส่วนใหญ่แล้วอะค่ะมันก็จะมีเครื่องที่เราไม่ต้องจ่ายเงินอะไรเลย
อืม อืม
เราก็ใช้ได้ตามสิทธิ์ของเราเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยไปหาคุณหมอให้เขาช่วยดูได้ค่ะอันนี้ไม่ต้องกลัวคือคนไข้หลายๆคนบอกว่าไม่เอาอ่ะไม่อยากไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็เลยเนี่ยแอปพลิเคชันเข้ามาช่วยได้ลูกๆอาจจะโหลดแอปแล้วให้คุณแม่ลองตรวจอ่ะเนี่ยแม่
อืม อืม ค่ะ อืม อืม
เริ่มมีปัญหาแล้วนะเป็นแรงจูงใจว่าเอ๊ะไปหาคุณหมอไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะได้
ค่ะ ค่ะ ปัญหาหูตึงต้องขนาดไหนที่มันจะส่งผลต่อการสมองเสื่อมได้มันต้องถึงขั้นไหนหมอปิ่นคะ
อ่าอันเนี้ย ใช่ค่ะ หลายๆคนบอกว่าเฮ้ยต้องหูตึงเยอะมากๆหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ปรากฏตัวงานวิจัยเขาบอกว่าหูตึงเพียงแค่เล็กน้อย
อืมอืมอืม อืม
ก็เป็นความเสี่ยงของสมองเสื่อมแล้ว
โอ้โฮ
เล็กน้อยมากถึงขั้นว่าเอ๊ะยังไม่เข้าเกณฑ์ที่จะไปจดทะเบียนพิการหรืออะไรเลย
ค่ะ
หูตึงเล็กน้อยเนี่ยก็เป็นความเสี่ยงของสมองเสื่อมแล้วค่ะเพราะงั้นจริงๆแล้วไม่ต้องรอไม่ต้องกลัวคิดว่าเดี๋ยวรอหน่อยก็แล้วกันรอหน่อยก็แล้วกันเพราะว่าเคสอย่างเงี้ยส่วนใหญ่เจอเยอะรอหน่อยก็แล้วกันสุดท้ายมาตอนที่เริ่มมีภาวะสมองเสื่อมแล้วมันก็
อืม อืม อืม
ถ้าเกิดเรามาเร็วเรารู้ตัวเร็วจริงดีกว่าค่ะเพราะตรวจเองที่บ้านได้ค่ะ
ค่ะ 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 ก่อนที่จะเกิดภาวะเสี่ยงแบบนี้เราควรที่จะมีพฤติกรรมอย่างไรในการป้องกันสิ่งเหล่านี้
อ่า ใช่ค่ะดีสุดเลยก็คือป้องกันตัวเองจากการเจอเสียงดังค่ะตั้งแต่แบบจุดประทัดตรุษจีน
ค่ะ อา ค่ะ
หรือว่าไปสนามยิงปืนหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
หลีกเลี่ยงได้เลี่ยงหรือถ้าเราต้องเจอในที่ที่มีเสียงดังนะคะใส่อุปกรณ์ป้องกันอุดหูเดี๋ยวนี้มีขายเยอะแยะเลยหรือของบางคนถ้าเขาจะต้องไปบ่อยๆเลยก็อาจจะมาสั่งทำที่บอกค่ะปั๊มรูปหูเลยเป็นรูปหูของเราเฉพาะตัวเราเลยจะได้แบบใส่ได้ตลอดเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือว่าเป็นอุปกรณ์ครอบหูเลยเพื่อที่จะได้ปกป้องเซลล์หูของเราไม่ให้มันตายไปก่อนวัยอันควรค่ะ
อืม อืม อา ค่ะ อือ ๆ ๆ ค่ะ ก็ต้องหลีกเลี่ยงพฤติกรรมที่มีความเสี่ยงต่างๆ แล้วสำหรับผู้สูงอายุที่ตอนนี้แบบหูก็อาจจะได้ยินน้อยลงแล้ว แต่ไม่ชอบเลยอะ หมอปิ่นไม่ชอบใส่เครื่องช่วยฟังเลย มันดูแล้วมันอึดอัดเหลือเกิน จะต้องมีวิธีอะไรที่จะช่วยได้อีกบ้างคะ
อ่าค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยหลายๆคนบอกว่าไม่เอาหรอกป้าไม่ใส่หรอกเครื่องช่วยฟังเวลาหมอถามว่าเคยลองแล้วหรอ
อา อา
ยังไม่เคยเลยเพราะว่าเดี๋ยวนี้นะคะ
ยังไม่เคยลอง ค่ะ
เครื่องช่วยฟังมันไม่ใช่เป็นแบบโอ้ยเหมือนแต่ก่อนแล้วนะคะ
อืม อืมอืม
เดี๋ยวนี้ค่ะเขาใช้ปริ้นสามมิติ เป็นเครื่องเล็กๆอยู่ในหูอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ อา
มองแทบจะไม่เห็นเลย
ค่ะ
บางคนเนี่ยมาถึงบอกอ้าวเหมือน earbud ที่ลูกใช้เลยซึ่งเหมือนจริงๆค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวนี้ก็คือเราปั๊มสามมิติเป็นรูปหู earbud เลย แล้วก็อย่างรุ่นที่ใหม่ๆ บางรุ่นเนี่ยนะคะ เดี๋ยวนี้ก็สามารถต่อบลูทูธกับมือถือกับคอมพิวเตอร์ได้
อืม
เพราะฉะนั้นคนไข้หมอหลายคนเลย ก็ใช้เป็นเหมือนหูฟังทั่วไปก็คือไปทำงานไปอะไรก็ใส่อันนี้ไว้ แต่พอเราจะต้องประชุมซูม ประชุมรับโทรศัพท์ มันก็เชื่อมต่อบลูทูธได้
อืม
ก็คือเหมือนหูฟังทั่วไปเลย ขึ้นรถไฟฟ้าอะไร เดี๋ยวนี้มีถึงขั้นทำเป็นแบบสีดำสีเงินอะไรให้เหมือนแบบ
อืม อาเป็นแฟชั่นไปอีก
แฟชั่นทำได้หมดเลยค่ะมีคนไข้มาเหมือนกันบอกว่าอู้เหมือนที่ลิซ่าแบ็คพิงค์ใส่เหมือนจริงๆค่ะ
ค่ะ <laughs> ค่ะ
เป็นก็คือเป็นแบบอย่างเงี้ยค่ะ ได้หมดเลยทีเนี้ย
เออ อา
จริงๆแล้วเนี่ยไม่อยากให้มีความรู้สึกว่าเอ๊ะใส่เครื่องช่วยฟังมันจะนู้นนี่นั่นหรือเปล่าเนี่ยจริงๆหมอมีงานวิจัยเนี่ยเพิ่งตีพิมพ์ไปเองต่างชาติเขาก็ค่อนข้างงงว่าเอ๊ะประเทศไทยเนี่ยให้เครื่องช่วยฟังฟรีทุกสิทธิ์เลยอย่างนี้ผู้สูงอายุทุกคนในไทยก็ต้องมีใส่เครื่องช่วยฟังกันหมดเลยสิ
อืม อืม ค่ะ
แต่ทำไมถึงไม่ค่อยได้มีใครมาใส่ทั้งที่ก็ฟรีเนาะ
ค่ะ อืม ค่ะ
หลักๆก็คือเป็นเพราะเนี่ยนะคะความเข้าใจผิด
ความรู้สึกด้วยอืมอืม
ความรู้สึกเกี่ยวกับเครื่องช่วยฟังที่เราไปมองเขาในแง่ลบทั้งๆที่เรายังไม่ได้ลองเขาเลย
อือฮึ ค่ะ
ใช่ค่ะ
ค่ะสุดท้ายนี้ค่ะอยากจะให้คุณหมอปิ่นค่ะฝากไปยังคุณผู้ชมทุกท่านเลยว่าจะเป็นไปได้ไหมหากว่าเราหลีกเลี่ยงพฤติกรรมต่างๆที่มีความเสี่ยงทั้งในเรื่องของเสียงหรืออะไรต่างๆถ้าเราอายุ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบ ไปแล้วเราจะยังมีหูที่สดใสแล้วก็ได้ยินชัดเจนเป็นไปได้ไหมคะ
เป็นไปได้ค่ะ ก็คือจริงๆแล้วเนี่ยนะคะ อยากให้คิดเสมอว่าหูเราเนี่ยมันมีอยู่แค่ชุดเดียว เพราะฉะนั้นเนี่ยเสียแล้วเสียเลยสำคัญเลยก็คือเราจะต้องดูแลรักษาสุขภาพหูของเราให้ดี หลีกเลี่ยงการเจอเสียงดังๆ เพราะมันจะเข้ามาทำลายเซลล์หูของเรา ซึ่งมันเสียแล้วเสียเลยนะคะ นอกจากนั้นก็มีในเรื่องของเอาเอาอะไรนู้นนี่นั้นไปแยงหูหรือทำให้หูเขาบาดเจ็บ แก้วหูทะลุอักเสบหูน้ำหนวกพวกนี้ค่ะ ก็จะทำให้ประสาทหูเนี่ยเสื่อม แล้วก็ติดเชื้อเซลล์หูเนี่ยตายไปก่อนวัยอันควรได้นะคะทีนี้ในแง่ของบางคนที่ถ้าสมมติดูแลสุขภาพหูอย่างสุดแล้วแต่ว่า
ค่ะ
ด้วยอายุที่เพิ่มมากขึ้นเนี่ยเริ่มมีปัญหาการได้ยินพวกนี้นะคะ ก็อยากที่จะรีบมาตรวจรักษาที่โรงพยาบาลจะได้รีบใส่เครื่องช่วยฟังและป้องกันความเสี่ยงที่จะกลายเป็นสมองเสื่อมในอนาคตกันค่ะ
ไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่ถ้าเราเอ๊ะแล้วอย่าวินิจฉัยเองนะคะเพราะว่าเราไม่ใช่คุณหมอไปพบแพทย์ดีที่สุดค่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณความรู้ดีๆจากคุณหมอปิ่นเป็นอย่างสูงค่ะขอบพระคุณค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
คุณผู้ชมคะในปัจจุบันเนี่ยเทคโนโลยีก้าวหน้ามากยิ่งขึ้นนะคะเราทุกคนล้วนได้รับประโยชน์จากเทคโนโลยีต่างๆค่ะผู้สูงอายุก็เช่นเดียวกันค่ะแล้วมีเทคโนโลยีอะไรบ้างที่ผู้สูงอายุไม่ควรจะพลาดไปติดตามกันเลยในช่วงรู้ให้เชี่ยวค่ะ
รู้ให้เที่ยว
สวัสดีค่ะคุณตา ไปไหนมาเหรอคะ
อ๋อตาเดินออกไปซื้อของที่ร้านสะดวกซื้อใกล้ๆนี่เอง
อ้าว แต่คุณตาลืมกระเป๋าเงินไว้ตรงนี้นี่คะ แล้วคุณตาเอาเงินที่ไหนไปจ่ายเขาล่ะคะ
ฮ่าไม่ได้ลืมหรอก แต่เงินของตาน่ะ อยู่ในนี้ ยุคนี้มันยุคสังคมไร้เงินสดแล้วนะ
แหมคุณพ่อนี่ทันสมัยจังเลยนะครับ
ไม่ได้หรอก เดี๋ยวตามเทคโนโลยีใหม่ๆไม่ทันละแย่เลย เทคโนโลยีใหม่ๆน่ะ ยังมีอะไรให้เรียนรู้อีกเยอะเลยล่ะอ๋อไหนๆก็ไหนๆแล้ว เรามาเรียนรู้ไปพร้อมกันเลยดีไหมล่ะ
ครับ
ค่ะ
ในยุคที่เทคโนโลยีและนวัตกรรมสมัยใหม่ได้เปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตของมนุษย์เกือบทั้งโลกไปอย่างสิ้นเชิง การเรียนรู้และฝึกใช้เทคโนโลยีจนคุ้นเคยเสียตั้งแต่เนิ่นๆ จะช่วยให้ชีวิตของเราในวัยสูงอายุ ราบรื่นและสะดวกสบายขึ้น รู้หรือไม่ว่าเราสามารถใช้เทคโนโลยีเป็นตัวช่วยในการดูแลสุขภาพอย่างมีประสิทธิภาพได้ ยกตัวอย่างเช่น สมาร์ทวอชสำหรับออกกำลังกาย ที่จะช่วยบอกข้อมูลต่างๆของร่างกาย และแจ้งประสิทธิภาพในการออกกำลังกายของเราได้ แอปพลิเคชันที่ช่วยให้เราสามารถวางแผนในด้านโภชนาการได้ หรือในทางการแพทย์ ก็ยังมีนวัตกรรมอย่าง Abilify MyCite หรือยาเม็ดติดเซ็นเซอร์ ที่จะช่วยจับเวลา และเตือนผู้ใช้ยาเมื่อถึงเวลาทานยาครั้งต่อไป รวมไปถึงบริการแพทย์ทางไกลอย่าง Telehealth ที่จะช่วยให้การพบแพทย์ง่ายเพียงสัมผัสจอ หากคุณต้องการเดินทาง สมาร์ทโฟนแค่เครื่องเดียวก็สามารถเป็นทุกอย่างให้คุณได้ ทั้งเป็นแผนที่ เป็นดิกชันนารี เป็นเอเจนซี่สำหรับจองตั๋วโดยสารหรือที่พัก แถมยังเป็นที่ปรึกษาเวลาต้องการคำแนะนำในเรื่องของการเดินทาง และท่องเที่ยวไปยังสถานที่ต่างๆอีกด้วย ในอนาคตมีความเป็นไปได้ว่าโลกของเงินสดกำลังจะถูกแทนที่ด้วยระบบดิจิทัล การทำความคุ้นเคยกับระบบเงินดิจิทัลอย่างพร้อมเพย์ Mobile Banking หรือ e-wallet จึงเป็นสิ่งที่สำคัญเป็นอย่างยิ่ง ในอดีต การสื่อสารกับผู้คนที่อยู่ไกลกัน การแลกเปลี่ยนความคิดกับคนที่ไม่รู้จัก อาจดูเป็นเรื่องเพ้อฝัน แต่เทคโนโลยีในปัจจุบันทำให้สิ่งเหล่านั้นกลายเป็นเรื่องธรรมดา เมื่อเราสามารถติดต่อ พูดคุย แสดงความคิดเห็น หรือกระทั่งเป็นเจ้าของสื่อด้วยตนเองได้ ผ่านทางโซเชียลมีเดียต่างๆ อย่าง Facebook หรือ Twitter เป็นต้น และหากคิดว่าเทคโนโลยีสมัยใหม่ หรือแอปพลิเคชันต่างๆ ถูกออกแบบมาเพื่อคนรุ่นใหม่เท่านั้น คุณคิดผิดครับ เพราะยังมีแอปพลิเคชันอีกมาก ที่ถูกออกแบบมาเพื่อผู้ใหญ่ หรือคนในวัยสูงอายุสำหรับเป็นตัวช่วยในการส่งเสริมพัฒนาจิตใจอีก ไม่ว่าจะเป็นแอปพลิเคชันสำหรับฝึกสมาธิ นิทานก่อนนอนสำหรับผู้ที่มีปัญหานอนไม่หลับ สื่อบันเทิง หรือเกมที่ช่วยผ่อนคลายจิตใจ อย่าปล่อยให้ตัวเองตกยุค เรียนรู้ใช้ประโยชน์จากเทคโนโลยีและนวัตกรรม เพื่อสร้างความคุ้นเคย และเตรียมความพร้อมสำหรับการเป็นผู้สูงอายุที่ก้าวทันโลกกันนะครับ
ขอบคุณข้อมูลดีๆจากกรมกิจการผู้สูงอายุด้วยนะคะ คุณผู้ชมคะสุขภาพดีไม่มีซื้อขาย ถ้าอยากได้ต้องเริ่มต้นที่ตัวคุณเองค่ะ วันนี้เวลาหมดลงแล้วนะคะ ปลาและทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
อยู่อย่างชาญฉลาดอายุว่าเป็นเพียงตัวเลขในเมื่อหัวใจเรายังคงเปี่ยมด้วยพลัง ชีวิตเริ่มต้นอีกครั้ง เรียนรู้ก้าวเดินต่อไปอย่างชาญฉลาด ชีวิตเริ่มต้นอีกครั้ง เรียนรู้ก้าวเดินต่อไปอย่างชาญฉลาด